วัดชมชื่น โบราณสถานวัดชมชื่นหันไปทางทิศตะวันออก ประกอบด้วยวิหารก่อด้วยศิลาแลง ผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นวิหารขนาดหกห้อง มีมุกยื่นออกมาทางด้านหน้าหนึ่งห้อง ฐานวิหารเป็นฐานรูปบัวคว่ำ ท้ายวิหารมีมณฑปเชื่อมต่อ ก่อด้วยศิลาแลง ลักษณะมณฑปย่อมุมไม้สิบสอง หลังคาใช้ศิลาแลงก่อเหลี่ยมเป็นรูปจั่วแหลม ด้านหน้าเป็นทางเข้า ภายในมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ ด้านหน้าทั้งสองข้างของมณฑปทำเป็นซุ้มเล็กๆ ผนังด้านหลังของมณฑปมีซุ้มจระนำหนึ่งซุ้ม เดิมมีพุทธรูปนาคปรกประดิษฐานอยู่ โดยมีภาพถ่ายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือเป็นหลักฐานและมีลวดลายปูนปั้นเหลือติดอยู่กับตัวมณฑปเป็นลายบัวคอเสื้อ ซึ่งเป็นศิลปะล้านนา และที่หน้าบันหลังคายังคงเหลือลายปูนปั้นรูปกลุ่มสถาปัตยกรรม เจดีย์ประธานก่อด้วยศิลาแลง เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฐานเขียงชั้นล่างสุด ตั้งซุ้มพระตรงกึ่งกลางทั้งสี่ด้าน และมุมทั้งสี่ จากรูปแบบทางสถาปัตยกรรมสันนิษฐานว่า โบราณสถานแห่งนี้มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ในสมัยสุโขทัย ถึงอยุธยาตอนต้น ที่ได้รับอิทธิพลศิลปะล้านนา